คำอธิษฐานประจำวัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระนามพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระองค์ผู้ซึ่งพระสิริของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ได้รับคำแซ่ซ้องสาธุการ พระองค์ทรงให้ความยุติธรรมและความเที่ยงตรงแก่ข้าพงหลาย พระองค์ประทับบนพระที่นั่งและประทานการพิพากษาอันชอบธรรม ในพระองค์ไม่มีเงาความปรวนแปร พระองค์ทรงกอบด้วยความรักที่มั่นคง บรรดาผู้ที่รักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า เพราะว่าพระองค์ไม่ได้ทรงทอดทิ้งบรรดาผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์ พระองค์จะไม่ทรงลืมคนขัดสนเสมอไป และความหวังของคนยากจนจะไม่พินาศไปเป็นนิจ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ในใจของมนุษย์มีแผนงานเป็นอันมาก แต่พระประสงค์ของพระเจ้านั่นแหละจะดำรงอยู่ได้ สามัญสำนึกที่ดีก็ทำให้คนโกรธช้า และที่มองข้ามการทรยศไปเสียก็เป็นศักดิ์ศรีแก่เขา ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงตรัสสอนและทรงว่ากล่าวตักเตือนข้าพงหลายอยู่เสมอ ผ่านทางพระคำของพระองค์ ขอบคุณองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงช่วยขยายความคิดประทานความเข้าใจแก่ข้าพงหลาย อีกทั้งยังทรงนำให้ข้าพงหลายได้มีประสบการณ์กับการอัศจรรย์ของพระองค์ในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ข้าพงหลายจะเอาชนะตนเอง หากไม่ได้ถ่อมใจลงใช้เวลาในการภาวนาพระคำของพระองค์อย่างจริงจัง ทั้งกลางวันและกลางคืน เหตุเพราะใจที่ล่อลวงได้เกิดขึ้น และมุ่งชักนำให้ข้าพงหลายหันไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ มีความโลภอยากจะได้ อยากจะมีและอยากจะเป็น อีกทั้งยังเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนัง ก่อคดีบาปที่น่าเกลียดน่าชังต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ ขอให้เป็นใจที่ยำเกรงและเชื่อฟังปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์แก่ข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ดีแล้วที่ข้าพงหลายทุกข์ยาก เพื่อข้าพงหลายเรียนรู้ถึงกฎเกณฑ์ของพระองค์ เพราะพระดำรัสของพระองค์นั้นทดลองดีแล้ว และผู้รับใช้ของพระองค์รักพระดำรัสนั้น โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าพงหลายในวันนี้ ขอให้ไฟบนแท่นบูชาในจิตใจของแต่ละคนนั้นลุกโชนขึ้น และขอให้คริสเตียนไทยทุกๆคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ มีความกระตือรือร้นในฝ่ายวิญญาณ ต่างคนต่างก็เป็นตะเกียงที่ส่องสว่าง มีชีวิตที่เป็นพรกับผู้คนที่อยู่ใกล้และที่อยู่ไกล ข้าแต่พระเจ้าขอทรงปกป้องคุ้มครองประชากรของพระองค์ให้รอดพ้นจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และขอฤทธิ์พระเดชของพระเยซูคริสต์ทำลายวิญญาณแห่งความเจ็บป่วยที่แอบแฝงเบียดเบียนอยู่ร่างกายของข้าพงหลายให้หมดสิ้น ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำในการดำเนินชีวิตของข้าพงหลายในวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยให้ทุกๆอย่างที่ข้าพงหลายทำอยู่นั้นจำเริญและสำเร็จผลเป็นอย่างดีตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน